แต่ขณะเดียวกันนะคะ ถ้าไปดูในมุมฝ่ายค้านกันหน่อยคุณผู้ชม ตอนนี้หลายเรื่องมันอีลุงตุงนางมันเหมือนเกี่ยวพันกันไปหมดนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีคุณทักษิณโรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ มาถึงคุณสมศักดิ์เทพสุทิน และล่าสุดกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ เพราะหลายคนก็มองว่าก้าวไกลเป็นพรรคฝ่ายค้านก็จริง แต่เรื่องอื่นคุณออกมากระทุ้งหมดเลยแต่ช่วงกรณีคุณทักษิณก้าวไกลสรุปเอายังไงอะเกี่ยวไหมคุณจะพูดไหมคุณจะอภิปรายไหมนะคะ
อืม
หลายคนก็เลยโยงไปถึงกรณีคุณยิ่งลักษณ์ด้วยว่าสรุปก้าวไกลเขามองยังไง
ถ้าหากว่าวันหนึ่งคุณยิ่งลักษณ์กลับมา
ใช่ค่ะ
เหมือนกับคุณทักษิณ
ใช่ค่ะ
แล้วบทบาทของคุณพีรพันธ์ที่ไปกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมอีกเรื่องหนึ่งก็ถูกมองว่าจะมาทำงานนี้ต่อหรือเปล่า
อ่าแล้วก้าวไกลในฐานะพรรคฝ่ายค้านจะขยับเรื่องนี้ยังไงนะคะ ล่าสุดคุณรังสิมันต์โรมออกมาตอบข้อสงสัย ก็เรียกว่าเอาจริงปกติ ฟังคุณโรมหรือว่าก้าวไกลเขาพูดกรณีคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์หรือกรณีอื่นๆมันจะแตกต่างกันในความชัดเจนเหมือนเรื่องนี้เหมือนกันคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไล่เรียงกันไปนะคะคุณโรมเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าหลายฝ่ายก็เริ่มออกมาพูดกระแสข่าวของคุณยิ่งลักษณ์ว่าอาจจะเดินทางไกลใช้โมเดลเดียวกันกับคุณทักษิณคุณโรมบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ไปอยู่ต่างประเทศแบบที่เรารู้ๆกันอยู่ส่วนหนึ่งเกิดจากการใช้อำนาจที่ไม่ชอบธรรมนั่นก็คือการรัฐประหารอาจมีกลไกทางกฎหมายอื่นๆตามมาก็เป็นที่สงสัยว่ามันมีความยุติธรรมแค่ไหน
ครับ
เหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณยิ่งลักษณ์คนเดียวแต่เกิดกับคนอีกจำนวนมากก็เป็นเหตุผลว่าถ้าต้องการแก้ปัญหาความผิดพลาดจึงไม่ใช่การแก้ที่คุณยิ่งลักษณ์คนเดียวแต่ต้องแก้กันทั้งหมดก็เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมาคุยเรื่องนิรโทษกรรมเคลียร์กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมอันเนี้ยไม่แน่ใจเขาก็ติ่งไว้นะคะรัฐบาลคิดแค่จะต้องแก้ที่คนไม่กี่คนก็คือคุณยิ่งลักษณ์หรือว่าคุณทักษิณเหมือนกับเราผลิตสิ่งที่มันผิดพลาดต่อไปไม่แน่ใจว่าจะใช้วิธีแบบเดียวกันกับคุณทักษิณหรือไม่แต่การทำแบบนี้เรื่อยๆไม่ได้แก้ความผิดพลาดในอดีตเลยแต่ทำให้อดีตเป็นความผิดพลาดต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จบค่ะ เจ้าตัวบอกอีกว่าก็ต้องยอมรับว่าระบบของเราการที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่าได้รับความยุติธรรมมันไม่ใช่แค่วิธีแบบที่คุณทักษิณได้และก็คุณยิ่งลักษณ์จะได้หรือไม่อะติดหรือไม่ไว้อีกนะคะเมื่อมันไม่ได้เป็นวิธีการแบบนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือความชอบธรรมมันจะไม่มีเมื่อไม่มีความชอบธรรมการยอมรับของสังคมก็ไม่เกิดก็กลายเป็นปัญหาซ้ำไปซ้ำมาต่อไปเรื่อยๆค่ะ นักข่าวถามต่อว่าถ้าการกลับมาของคุณยิ่งลักษณ์จะทำได้ไหมคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าพอคุณทักษิณกลับมาทุกคนโดยเฉพาะคู่กรณีคุณทักษิณก็คงช็อกอยู่พูดไม่ออกทำให้สุดท้ายเรื่องของคุณทักษิณก็ดูเงียบไป แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่มีการตรวจสอบเลยก็มีการตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่มีการอ้างอีกข้อมูลผู้ป่วยเปิดเผยไม่ได้อำนาจนี้เป็นของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ตัวรัฐมนตรีไม่มีอำนาจสั่งการก็ไม่รู้ว่าพันตำรวจการยุติธรรมเข้าไปตรวจสอบแล้วหรือเปล่าพอผ่านไปสักระยะมันต้องมีเรื่องการพักโทษสุดท้ายเมื่อผ่านขั้นตอนแรกมาซึ่งมันไม่มีความชอบธรรม ทีนี้ที่เหลือมันก็เข้าล็อกหมดก็คือเขาคงวางแผนมาอย่างดีแล้วนะคะอันนี้คุณรังสิมันต์โรมพูดในเชิงการตรวจสอบมันไม่ง่ายโดยเฉพาะในเรื่องที่กรมราชทัณฑ์มีดุลยพินิจแต่จะได้รับการยอมรับจากสังคมหรือไม่อันเนี้ยคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าก็ไม่ได้รับการยอมรับถามต่อว่าการชี้แจงที่ไม่ชัดเจนของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องจนเกิดคำถามถึงความเงียบงันที่เกิดในชั้นสิบสี่นั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปมนี้จะเป็นความขัดแย้งรอบใหม่หรือเปล่าถ้าหากคุณยิ่งลักษณ์กลับมาในปีหน้าด้วยตามข่าวลือนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่อยากทำนายว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ในเชิงการตรวจสอบฝ่ายค้านทำเต็มที่ทั้งกลไกการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือการอภิปรายทั่วไปสังคมต้องช่วยการตรวจสอบเราอยากเห็นการแก้ไขความอยุติธรรมในอดีตด้วยวิธีการชอบธรรมไม่ใช่ใช้วิธีการดีลลับไม่ใช่ไปใช้วิธีการคุยกันไม่กี่คนโดยประชาชนส่วนใหญ่ที่ได้รับความอยุติธรรมเหมือนกันกลับไม่ได้อะไรเลยวิธีการแบบนั้นเป็นเราเราไม่เห็นด้วยตรวจสอบเต็มที่แน่ไม่ใช่เรื่องของมิตรหรือว่าศัตรูพรรคก้าวไกลกำลังทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ประชาชนตรวจสอบรัฐบาลอย่างเต็มที่อยู่แล้วอ่ะยืนยันช่วงท้ายนะคะ
ครับคืออาจจะถูกมองไงว่าก้าวไกลไม่ค่อยพูดเรื่องนี้หรือเปล่า
ดูเงียบๆไป
คุณโรมก็เลยบอกว่าตรวจสอบทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้าน
ค่ะ
แน่นอนเนี่ยนะ